สวัสดีค่ะ โรงเรียนบัวใหญ่ของเรานะคะ เปิดรับสมัครน้องๆที่สนใจเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนบัวใหญ่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2568 ค่ะ
แผนการเรียนความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตซอลนะคะ เราสมัครแบบออนไลน์ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
น้องๆที่สนใจนะคะ สามารถใส่ชุดกีฬามาทดสอบได้ในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ณ บริเวณเดิมอเนกประสงค์เลยค่ะ
หรือถ้าคนไหนสมัครออนไลน์ไม่ทันให้มาสมัครหน้างานได้เลยนะครับ
มาสมัครกันเยอะๆนะ
ควรเทียงใต้ต้นโดนพี่นั่งใต้โคนและอยู่เคียงคุณน้องลำควายไว้ริมนองนั่งเล่นกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นละไม่มีน้ำเลยพาชมงามมานั่งใต้โคนลมพัดไกลเทือนพ้น พี่ก้อนน้องวายไม่ให้ตกใจ
บัวใหญ่สู้